มันอยู่ในจิตใจมันอยู่ในสายเลือด
หาคำนิยามให้มันไม่ได้จริง
เรียกว่ามันคือวิถีแล้วครับ
ไม่คนมาขอซื้อผมก็ไม่ขาย
ผมชอบ
แค่จะอยู่บนหลังมอเตอร์ไซค์แล้วก็
feeling นั้นมากที่สุด
ขี่ออกไป
คันนี้มันคือเพื่อนสนิทของผมเลยเพื่อนแท้เลยครับที่อยู่กับผมในยามที่ผมไม่มีใครครับ ผมบัญญัติ Koonsinsarun ชื่อเล่นชื่ออู๋นะครับ ก่อนที่ผมจะมาขี่เนี่ยผมมีปัญหาที่มันอยู่ในหัวผมเนี่ย ช่วงโควิดด้วยเครียดไปหมดผมต้องอยู่บ้านคนเดียวเพราะแฟนผมมีปัญหาสุขภาพไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ผมกลับมาจากตะวันก็ต้องอยู่คนเดียว มอเตอร์ไซค์ครับผมขับออกไปคนเดียวมันเป็นช่วงเวลาที่ผมอยู่กับตัวเองที่สุด ผมไม่ต้องคิดฟุ้งซ่านไม่ต้องคิดอะไรเลย เรามีสมาธิในการขี่เพราะว่ามันอันตรายเนาะคนขี่มอเตอร์ไซค์ทุกคนรู้อยู่ว่ามันอันตรายคุณก็ต้องโฟกัสในการขี่ของคุณ ตรงนี้แหละครับผมว่ามันทำให้เรามีสมาธิ แล้วทำให้เรากลับไปทำงานได้เพราะช่วงที่เรางานกับชีวิตครอบครัวเนี่ย มันเครียดพอแล้ว เราทิ้งตรงนี้ปุ๊บเรามาอยู่บนมอเตอร์ไซค์เนี่ยโอ้โห มันคลายเลยครับมันมัน happy มากๆครับมัน happy มากๆ ผมไม่ได้มีคันนี้คันเดียวหรอกผมมีรถในในหลายหลายแบบในการขับ คันนี้ผมว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์ถนนเมืองไทยที่สุดที่พี่ขี่มาแล้วไม่ว่าคุณจะเจอหลุมเจอถนนที่เป็นเนินระนาดถนนที่มันแย่ๆคุณไม่ต้องพะวงอะไรครับคุณไม่ต้องไปมองเฮ้ยหลุมเบรกหลุมเบรกคุณสามารถปุ๊บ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 ลูดไปได้เลยแบบ ชิลๆมากอันนี้ไปเกือบครบแล้วเบตงเชียงรายเชียงใหม่แม่สายทั้งตะวันออกตะวันตกครบหมดครับไปเกือบครบหมดแล้ว ผมทึ่งในเทคโนโลยี Triumph เนาะผมขี่ Scrambler คันแรกก็ใช้เครื่อง พันสองร้อย แล้วผมก็มาขี่ Bobber ใช้เครื่อง พันสองร้อย ขี่ Thruxton ใช้เครื่อง พันสองร้อย เครื่องบล็อกเดียวกันหมด แต่ feeling ในการขี่ของสามรุ่นเนี่ย มันไม่เหมือนกันเลยแม้แต่นิดเดียวอย่างคันนี้ก็ให้อารมณ์ของการลุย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 ผาดโผน adventure ลุยเต็มที่ Bobber ให้ใส่เท่ๆคือขี่กาแฟเช้าหล่อๆ Thruxton ก็ให้ความซิ่งได้หล่อได้น้อยที่จะเอาเครื่องเครื่องเดียวมาจัด feeling ในการขี่ของคนท่านั่ง position ในการนั่งของสามคันก็ไม่เหมือนกันแฮนด์การวางตัวก็ไม่เหมือนกัน มันทำได้ รถผมเนี่ยไม่เคยซ่อมอู่นอกอย่างแท้ผมสามคันเนี่ยผม service ที่ศูนย์ตามระยะที่ทางโชว์รูมกำหนดไว้เลยว่าพี่พันโลต้องมาเช็คระยะหมื่นโลเช็คระยะออกทริปทุกครั้งผมเช็คระยะแล้วผมใช้ของแท้หมดผมว่าเจ้าของรถเจ้าของแบรนด์เขาต้องรู้ดีกว่าช่างนอก ที่ไม่ใช่เจ้าของแบรนด์ผมขี่มาเนี่ยเข้าไปที่สี่ไม่เคยแม้แต่อะไรเลยมีแค่ยางรั่วครั้งเดียวที่ไปเมืองลาว มันไม่เคยทำให้ผมผิดหวังกับคันนี้เลยครับ คันนี้มันคือเพื่อนสนิทของผมเลยเพื่อนแท้เลยครับ ที่อยู่กับผมในยามที่ผมไม่มีใครครับ ผมรักมันมากครับไม่คนมาขอซื้อผมก็ไม่ขายผมตายไปผมก็สั่งลูกไปแล้วนะคันนี้ไม่ได้เลยนะจริงๆไม่ได้ไปขำนะครับผมบอกพ่อลูกผมไม่อินกับเรื่องมอเตอร์ไซค์เลยป้า คันนี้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 มันชี้ไงถ้าป้าไม่อยู่ยังไงเนี่ย ได้หมดยกเว้นคันนี้คันนี้ต้องไว้ก่อนเดี๋ยวป้าจะบอกเองว่าทำไง ผมว่าถ้าคุณคุณยังค้นพบมอเตอร์ไซค์ที่ดีสำหรับตัวคุณไม่ได้นะผมว่าคุณลองสัมผัส Triumph เหมือนผม ผมว่ามัน ผมหาคำนิยามให้มันไม่ได้จริงๆ มันคือทุกอย่างของผมอะผมโคตร ไม่มีคำพูด <laughs> มันสุดจริงๆครับมันสุดจริงๆ